โอเค อย่ามอง อู้หูอย่ามองนะเว้ยอย่ามองนะเว้ยเฮ้ยพวกมึงอย่ามองนะเว้ยเฮ้ยพวกมึงเฮ้ยเว้ยอย่ามองนะเว้ย
โอเค
อย่ามองนะเว้ย อย่ามองนะเว้ยเฮ้ยพวกมึงอย่ามองนะเว้ยเฮ้ยเว้ย โอเค เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่ในงาน Hot Head Cycle Cycle อะไรวะ Cyclecross นะครับ งานนี้ก็จะเป็นงานโอ้โหเกี่ยวกับ มอเตอร์ไซค์ bicycle ในการแข่งมีงานแข่งใหญ่มากเลย แข่งกันมีเงินรางวัลด้วย เราก็มาพามาชมพามาเดี๋ยวเราจะพามาชมพามาทัวร์ในงานนี่กูพูดอะไรวะเนี่ยลิ้นมั่วตัวไปหมด มีการแข่งขันเกิดขึ้นนะมีดนตรีมีเบียร์ทานโอ้โหงานแม่งมันแน่นอน เสียงเข้าปะเนี่ย เสียงกูเนี่ยเข้าหรือเปล่า มันแน่นอนนะฮะเราก็เจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มาพักผ่อนหย่อนใจนะ พี่แสบหูชะมัดเฮ้ย โอ้โห พี่เขาก็ นี่นะ เราก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการขับมอเตอร์ไซค์มันไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องที่เราคิดว่าแบบว่าเหี้ยเราขับบนท้องถนนชิลใครก็ขับได้ถนนแบบนี้คิดใหม่ฮะเพราะว่าผมเห็นรถพยาบาลเข้ามาไปแล้วคันสองคันนะผม โอเค ถ้าจะเป็นยังไง ในงานจะมีอะไรเด็ดๆ เป็นอะไร เดี๋ยวมีดนตรี มีเบียร์ มีแสงสี มีขนาดไหน แล้วตอนนี้อากาศก็บอกเลยว่าค่อนข้างเย็นสบายมาก เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรวมๆกัน ไปเลยเว้ย อย่าบอกนะเว้ยฮู้
อย่าหมอนะโว้ย
แล้วเราก็เข้ามาถึงงาน Hot Head Music Festival ครั้งที่เท่าไหร่ครับนะ
มันเป็น Hothead ครั้งที่สอง แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นธีมของการแข่งมอเตอร์ไซค์
Bicycle
มีทุกแนวครับวิบาก จะเป็นมอเตอร์คอร์สนะฮะวิบากสกูตเตอร์ก็มีสายซิ่ง
ทางรอบข้างก็จะเป็นเสพแบบว่าร้านพ่อค้าแม่ค้าเหมือนเดิมนะฮะ
เจ้าของงานอยู่ตรงนู้นนู่นเดินถือวอร์ดอยู่
ขายของกันแฟชั่น ทุกอย่างรวมๆกันนะครับ
ก็ธีมร้านก็จะคล้ายๆกับงานที่แล้วงานสายแคมป์พ่อค้าหน้าคุ้นๆทั้งนั้นเลย
งาน สายแคมป์นะฮะที่เราได้ลงคลิปไปเดี๋ยวสดขึ้นคลิปให้ไว้ดูเผื่อใครยังไม่ได้ไปรับชมนะ
เดี๋ยวต่อไปก็จะไปเหมือน ของแล้วอ่ะ อะไรกัน
ไปเจอตั้งแต่ลพบุรี
สวัสดีครับจานกูครับ
โอ
แล้วพี่
ผม้
ยปืน
สวัสดีครับ
วันนี้มางานกัน
ปืนได้มาผมครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับบรรยากาศในงานครับผมวันนี้
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ผิวมากจะบอกว่ายังไงดีครับ
ผิวมากเลย
มันเฟี้ยวฟ้าวมากเลย
แล้วก็เราที่เป็นคนหลงรักมอเตอร์ไซค์อะไรอยู่แล้วอย่างนี้ก็เราจะชอบอยู่แล้วนะมาดูเขาแข่งบิดกันฝุ่นกระจุยอยู่เลยนะ
ก็ชอบครับ ใช่ครับ นั่นนะฮะ
เอา
ดูด้วยเมาด้วยครับ พิวๆไป
<laughs> ดูด้วยเมาด้วยนะครับพิวๆไปโอเคครับจานกุ๊กเดี๋ยวเจอกันนะครับครับผม
<laughs> ครับ เดี๋ยวเจอกันครับครับผม
อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ของเราเป็นพิธีนะครับ
ฝากร้านอังเคิลทีด้วยนะครับ
จะเปิดร้านชื่อ ร้านอังเคิลทีนะฮะอยู่แก่งคอย
ครับเดือนธันวาครับเดือนธันวาครับ
เปิดเดือนธันวา
ธันวา 64ฮะ
อยู่ตรงไหนครับพี่อยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน
อยู่ก่อนถึง วัดท่าวัวครับ
วัดท่าวัวแก่งคอยสระเอ้ยมันแก่งคอยยังพี่ยังเนาะ
ยัง
สระบุรีเข้าทางวัดท่าวัวตรงอะไรโรงอะไรเก่านะพี่โรงสีเหรอ
ลงสีเก่าครับ
ลงสีเก่านะฮะเดี๋ยวใครที่ชอบสไตล์นั่งชิลกาแฟใช่ไหมพี่
กาแฟครับแล้วก็มีจิบเบาๆช่วงเย็น
จิบเบาๆช่วงเย็นๆได้สำหรับสายดื่มโอเคครับพี่เดี๋ยวไม่รบกวนเดี๋ยวไปก่อน ก็ยังไง จะเสร็จเดือนธันวานะสระบุรีเราก็กว่าคลิปจะออกก็น่าจะทันอยู่ ก็ไป ทานไปชมกันได้ เราก็มาเดินโซนของกินนะฮะ ทำไมเดินโซนของกินแล้วมันกลิ่นมัน
เดี๋ยวหิวหิวหิว
หิวๆนะเราก็เจอเพื่อนนายครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ไอพี่เหนือแห่ง อะไรนะช็อปอะไรนะ
อ๋อ Power Station ครับ
พี่ของ Power Station นะครับวันนี้มาแข่งรถกับเขาได้ไหมครับพี่
ครับ ใช่เอารถมาลง
เอารถมาลงแล้วได้แข่งไปยังครับพี่
ยังเลยเนี่ยร้อนเลยเช้าเลยเนี่ย
โอ้ <laughs> ก็รอแต่เช้าแล้วนะแข่งกี่โมงเลยครับพี่
นี่ครับกำลังแข่งอยู่ครับ
อ๋อกำลังแข่ง
กำลังแข่งครับ
อ๋อ
กำลังลง
โอเคครับเพราะว่างานนี้เป็นงานแบบว่า
ได้สู้
bicycle
ได้ถ้วยกลับมานะมาไกล
มอเตอร์ไซค์ หน่อย
Thank you ครับผม
โอเคครับพี่ไปก่อนครับ
ครับ
หลักๆของงานนี้ก็จะเป็นงาน มอเตอร์ไซค์นะฮะแข่ง จะมีแข่งทั้งรุ่นวิบากทั้งรุ่นสกูตเตอร์ใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับผม
ระยะทางเป็นไงบ้างครับนะ
ตอนเนี้ย
เราทำให้เราคิดถึงงานอะไรครับ
ผ่านอีสานเขียวมาได้อ่ะแม่งก็ไปงานไหนได้หมดทั่วประเทศกูบอก
บ้านเราละ
เราไปได้
เลย กูผ่านอีสานเขียวมาแล้วไอ้เหี้ยกูไปไหนไปไหนหมดอ่ะ
อีสานเขียวนี่เราอยู่เหมือนทะเลทรายสาหร่าเราก็ผ่านมาได้นะฮะ
ไปได้หมด
สายเขียวมา3 วันอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วประเทศไทย
ใช่ มาในงานแบบนี้นะถ้าคุณผ่านอีสานเขียวได้ คุณจะสามารถไปได้ทุกงานบนประเทศไทยอันนี้ confirm นะฮะ เพราะว่าไม่มีอะไรลำบากไปกว่านั้นอีกแล้วเราก็จะเห็น พี่ๆวิบากขับกันไปกันมาเรื่อยๆนะ อันนี้เราก็มาทางโซนห้องน้ำในงานนะครับก็ เดินเข้ามานิดนึงข้างอยู่ข้างทางสนามแข่งรถนะครับก็ไม่ไกลมาก โซนของกินเบียดขึ้นมาเลยเดินเข้ามาสะดวกสบายครับ ห้องน้ำก็ เขาจัดสรรไว้ให้เราอย่างดีนะฮะมีหลายห้อง แต่คนจะเยอะนิดนึงก็อาจจะเต็มบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมีดนตรี ขึ้นอีกหลายวงเลยนะฮะมีวงเมนหลักก็จะเป็น พี่โป่งหินเหล็กไฟ นะฮะเก่าวงที่ผมชื่นชอบก็เป็นวงแมดแพดอิท แต่ยังเป็นยังไง สนุกจะมันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองรับชมกันเลยเดี๋ยวเราพาไปชม แต่ตอนนี้เยี่ยวก่อนแป๊บนึง
Night comes first on, feel it shake in your bones, it ain't so terrible. Feel it call your name, cynical, try to sip the
อย่าหมอนะโว้ย
เจอนักร้อง
เฮ้ยเราเจอนักร้องนำ The Joy Maker อีกแล้วนะฮะวงที่คุ้นเคยครับผม สวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างครับคุณล้น
วันนี้ sound check ก็ราบรื่นไปด้วยดี
ถือว่าดีนะจากที่ผมขึ้นไปฟังเมื่อกี้ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยฮะงานตรงสายคุณด้วย
งานนี้ของจริงชอบครับ
งานอะไรนะของอะไร
งานนี้ของจริงครับงานนี้เอาจริง
งาน
ซ้อมกันมา2 ชั่วโมงแล้ว
เยี่ยซ้อมโคตรเยอะเลยสัส งานที่แล้วอาจจะเป็นแบบว่างานโฟล์กหน่อยก็อาจจะได้ปล่อยของได้ไม่เต็มที่แต่งานนี้เราจะพาไปดู The Joy Maker กันถึงบนเวทีเลยนะฮะเดี๋ยวตอน
บอกเลยครับ ของจริงครับงานนี้ของจริง
จริงจังแค่ไหนครับ
แค่ไหนเรียกจริงจัง
ไอสัตว์ไม่เอาพี่ปูเจอกันครับผม
เจอกันครับผม
ขอบคุณโล้นมากครับจริงๆมันชื่อคินนะครับ <laughs> นี่นะฮะก็จะเป็น ข้างหลังผมก็จะเป็นเวทีนะฮะ เป็นเวทีเลย ทำให้ผู้คนก็จะ ได้ มองได้ดูทั้งมอเตอร์ไซค์ ได้ดูทั้งรถที่จอดโชว์แล้วก็ได้ดูทั้งดนตรีเสพสุขไปพร้อมๆกันหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ ผมว่าค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าอากาศก็กำลังเย็นสบายๆ ได้อะไรมาทานครับนะ
เนื้อย่างเลยเนื้อปิ้งเนื้อปิ้ง
เราแก๊งเราสายเนื้อนะฮะว่า เจอเนื้อย่างที่ไหนต้องแบบว่า ลองสักหน่อย
ก็เรียกว่า ค่าโปรโมชั่น แถม
บรรยากาศตรงนี้เป็น
เนี่ย โค้งนี่กูบอกนะหลุดกันโคตรบ่อยอะโค้ง
ใช่ มันเป็นโค้งที่เทลงมาจากเนินเขานะครับก็ อาจจะมีหลุดกันบ้างหลุดกันเลยแหละเพราะเมื่อกี้เห็นรถพยาบาลเข้ามาแล้วคันหนึ่ง มันค่อนข้างอันตรายฮะถ้าไม่ได้มีการฝึกซ้อมอะไรในพอสมควรเราเดินกันนะครับตอนนี้ก็มีบูธก็จะเป็นบูธที่ขายของมันจะมีเบียร์เครื่องดื่มช้างดีกว่า น้ำเปล่าช้างเป็นกระป๋องนะกระป๋องละ50ก็ราคาค่อนข้างโอเคฮะไม่ได้ ตามสไตล์งาน เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับชัด เราก็เจออย่างว่านะเป็นงานสระบุรีบ้านเราแล้วก็เจอพี่น้องเพื่อน ฝูงญาติติโกโหติแก เยอะแยะไปหมดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกโซนหนึ่งให้ดูนะครับว่าเป็นโซน skater นะฮะ ไม่รู้เขาเรียกว่า นะเด็กสเก็ตเขาเรียกว่าสเก็ตอะไร skater หรือสเก็ตอะไร
เด็กสเก็ต
เออนั่นแหละเด็กสเก็ต
มึงอะไปถามเพื่อนมึงอะเป็นโปรไอ้เหี้ย
เราต้องไปถาม
มาถามกูคนแก่
อันนี้กำลังทำอะไรครับผม
ถ่าย insert ครับ แล้วก็ทำ timelapse
ก็มีคน เหล่า skater เข้ามาร่วม ในกิจกรรมมากมายนะทั้งโปรทั้งเด็กลูกเด็กเล็กแดงนะใครแบบว่าไม่ต้องห่วงว่าคุณจะแบบว่าโปรหรือเปล่าหรือไม่ใช่โปรคุณสามารถมาเล่นได้หมดร่วมกิจกรรมกันได้หมดทุกคนครับผมทุกคนคือ family คือพี่น้องครับผม เป็นไงบ้างครับงานสำหรับงานนี้
มันนะครับ ผมว่ามันเข้าอยู่สเก็ต กับมอเตอร์ไซค์มันเป็นของ คู่กันอยู่แล้วนะ
สิ่งที่มันบอกว่า
เร้าใจเร้าใจทำให้ใจมันเต้นอ่ะ
เร้าใจหน่อยเร้าใจหน่อย
มัน
energy
ใช่ อากาศดีด้วยครับผมว่าอากาศ
กีฬาขับ energy หน่อย
ใช่ครับ
ขนลุกขนลุกหน่อย วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่วันนี้
วันนี้เราก็มางาน มอเตอร์ไซค์ครับ ไอ้ มันชื่อ Hothead Hothead ครับมางาน
Hot Head Hot Head
Hothead ครับ
โอ้โหบิน 7K นี่ฮะตากล้องเราก็กำลังจะ ถ่ายกับเพื่อนฝูงได้เจอกันพบปะกันไม่ได้เจอกันมา800,000
ว้าวๆอยู่
กว่าปีนะฮะ
โอ้ยอยู่เท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่กันเนี่ย
ในงานก็จะมีลานให้ดูเดี๋ยวเราก็จะเป็นขึ้นภาพให้ดูเลยว่าโหเขาเล่นกันแบบว่าเลยนะหวาดเสียว เราก็เจอพี่นักร้องอีกคนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อลีดครับ
อยู่วงอะไรครับผมวันนี้
เนลเกโซ
นี่เล่นกี่ทุ่มครับพี่
ยังไม่รู้เลย
<laughs> ผมแม่งเลทประมาณ3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง
อืมใช่ จริงเหรอ มากินเหล้าเฉยๆมาดื่ม
มาทานมาดื่มวงนี้บอกเลยว่าผมติดตามฟังตลอดโยกโยกโยกมันวันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูผลงานพี่เขาว่าเราเดี๋ยวเราจะขึ้นไปปวดบนเวที
ครับ อืม
ตอนเขาเล่น
แก้ผ้าอะไร
<laughs> แกว่า
โชว์ล่องดาบ
โจลองด่าโอเคครับพี่ครับผม
Night comes first on, feel the shake, and your bones it ain't so terrible.
อย่าหมองนะโว้ย
สวัสดีครับเจอน้าอีกแล้วนะฮะ
อ๋อ เจอกันอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่เหนื่อยกันเหรอวะไอ้สัตว์
คนกันเองนะฮะมาด้วยกัน
กูบอกเลย ช่วงเนี้ยงานเยอะ
ดูกันบ่อย ช่วงนี้ดูนะกับว่าอย่าหมอจะคอลแลบกันบ่อยนะฮะ
อีเวนต์เยอะออกกองเหมือนได้เงิน แต่ก็เปล่ากันเนี่ย
เรากำลังทำเพื่ออะไรครับนะ
ชื่อเสียง <laughs> ชื่อเสียงล้วนๆเงินไม่ได้
แบบ นี่คือเราไม่อ้อมค้อมแล้วว่า เราสายแท้ทูอยู่แล้วนะฮะ
แต่เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างดีเยี่ยม ผู้คนดีเยี่ยม บรรยากาศดีเยี่ยม อะไรๆก็ดีเยี่ยมไปหมดครับผม คอนเซ็ปต์เราเหมือนเดิม
อย่ากับท่องสกิปต์
ทุกงานเหมือนเดิม
อ้าวสวัสดีครับ เอิงเราอยู่กับเอิงเอิงชาเอิงเอ้ย ก็เราก็มาทำงานตั้งแต่บ่ายนะฮะ บ่ายๆเราก็จะเจอพลังแห่งแดดแสงแดดนิดหน่อยวันนี้
แต่ว่าเรามาเย็นแล้วไง
เฮ้ยอย่ามาขิงกันดิ
เราไม่ร้อนไง
แล้วเป็นยังไงครับมางานความรู้สึกในงานบรรยากาศในงานแล้วก็ผู้คนในงาน
ดีมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ
เยอะขนาดไหน
เยอะมาก
<laughs> ไอ้เหี้ยเยอะเป็นไก่เลย <laughs> วันนี้แล้วก็เอ้ยมาจากไหนครับเนี่ยวันนี้
อ๋อ เป็นอยู่ที่สระบุรีอยู่แล้วค่ะ มาใกล้ๆนี่ค่ะ
อ๋อ
ฝากเพจเพื่อนด้วยนะคะ อย่าหมองนะคะ อย่าบอกอะไร
อย่าบอกนะโว้ย
อย่าหมองนะเว้ย
อย่าหมองนะโว้ย
เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงรายการสุดท้ายแล้วก็ได้ถ่ายดนตรีการแสดงอะไรให้ไปเรียบร้อยนะครับ เราก็อาจจะขอลาไปก่อนนะเพราะว่ามาตั้งแต่บ่าย เช้าสายบ่ายค่ำแล้วนะฮะ ค่อนข้างเมื่อยขอเวลาไปทานเบียร์สักนิดสักหน่อย สักน้อยสักน้อยอ่ะ นิดหนึ่งนะครับผม ปิดรายการผมไปไหนอย่าบอกนะเว้ยอ่ะ
กลับบ้านแล้วนะครับทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญสุขีสุขขังสุขกระมังนะครับผมอย่ามองนะโว้ย
เป็นไงครับเบอร์เกอร์อร่อยอ่ะอร่อยไอ้เหี้ย
ไอ้นายไม่กล้ากินต่อเชื่อกูไหม
ใช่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 พี่ไม่กล้า
ไอ้นายไม่กล้ากินเชื่อกูเถอะ
ไม่กล้าจริงๆ
โอ้ยถ้ากินฮากินฮาเลย
โอ้ไฟไหม้แล้ว
เอายัง เอานะ
ฝั่งนี้
ลงจอดไป
เอาตรงนี้ด้วยกองฟางเนี่ย
โอ้โห วาการอย่าบอก พบกันใหม่ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในรายการหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจเราด้วยฮ่าฮ่า แวะมาดูชมแวะมาดูดีแวะมาดูทำเพจเราด้วยครับผม